โอ้
มา
เอาตังค์มาทำอะไรเยอะแยะ
มาเซอร์ไพรส์ลูกสาว
เซอร์ไพรส์เรื่องอะไร
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ เขาปัจฉิมมสามเขาจบมสามแล้ว
อ่า
เขาปัจฉิมแต่บอกเขาว่าไม่ได้มา เขาก็เลยน้อยใจหน่อยๆว่าแม่กับพ่อไม่มายายไม่ให้อะไรเลยเขาบอก
<laughs>
มาเซอร์ไพรส์หยุดงาน หยุดงานมาเซอร์ไพรส์ลูกสาว
อืม
มาจากสมุทรปราการ
พวงเท่าไหร่เนี่ย
มาอุตรดิตถ์พวงละพัน สองพวง
อ๋อ สองพวงเลย
สองพวงนะ
โอ้
ทำเองนะนี่
ทำเองด้วย
ทำเอง
สวยสวยสวย
ฝีมือ แม่แตงกวา
อืม นี่ลูกก็ดีใจแย่เลยดิ แม่มาเซอร์ไพรส์
ดีใจไหม มาเซอร์ไพรส์ หน้าหงอยแล้วยายบอก <laughs> ยายบอกหน้าหงอยจืดๆจะเลออยู่ แม่กับพ่อไม่มา <laughs> รอรับปริญญาจะเอาให้สิบเท่าเลย
อืม
เอาอันนี้มสาม
มา
ระดับนี้ไปก่อนนะลูก
สถาบันครอบครัวสำคัญที่สุด
ใช่
อืมก็ต้องมาแล้วเนาะ
ต้องให้ความสำคัญลูกด้วย
เอ อ
ลูกจะได้มีกำลังใจ
ถูกต้อง ลูกจะได้มีกำลังใจในการเรียน
ในการเรียน แล้วก็รักครอบครัวมีความคิดที่ดี
อืม
รอลูกรับปริญญา ยังไงยาย เดินเข้าประตูเป๋แล้วนะ
ไอตอนเราจบไม่เคยได้รับหรอกแบบเนี้ย
เอาให้ลูกแทนแล้วกันไม่เป็นไร
อืม เออ ให้ลูกแทนอะไรดีแล้ว
ตอนเราจบทมนเหลือเกิน
อืม
<laughs> รอลูกรับปริญญาอีกนะ
อืม
ต้องเตรียมตังรอนะพ่ออ่ะ
ได้เลย
สิบเท่านะยี่สิบเท่าเลยนะ
โอ้ นี่ก็
เอาพวงใหญ่ๆเลย
จบมสามก็ได้พวงมาลัยขนาดนี้ก็ดีใจแล้ว
เอาแบงค์เทานะปริญญาน่ะ
อืม ตอนนี้เอาแบงค์ลอยไปก่อน
เอาแบงค์แดงไปก่อนนะลูก เอาสุกๆไปก่อนเดี๋ยวค่อยเอาแบงค์เทา
เออ เดี๋ยวเราไปมอบให้ลูก
โอเค
โอเค
เดี๋ยวก็ได้ไปแล้วเนี่ยอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอก
อืม
ยายเดินละ
นั่งรอก่อน
นั่งรอก่อน เดี๋ยวมาบอกไหม
<laughs>